แต่มันยังมีชื่อเราเพราะเราเป็นผู้ก่อตั้ง ถูกไหมมูลนิธิเพื่อนกันจอมพลังช่วยสู้โคตรเท่เลยสบายใจครั้นี้ทำต่อสบายใจ นะฮะ เพื่อนกันจอมพลังจะไม่ใช้ชื่อตัวเองเป็นประธานก็ยังได้แต่แนะนำให้ใช้ เพราะมันคือมูลนิธิเพื่อนกันจอมพลังไงก็เพื่อนกันมันเป็นประธานแต่กันนี่แหละเป็นคนทำงาน จบทุกดราม่าครับถ้าเปลี่ยนชื่อมูลนิธิเนี่ยเพราะชื่อสำคัญนะชื่อห้างร้านชื่อกิจการชื่อเราชื่ออะไรถูกไหมล่ะขนาดบ้านยังมีชื่อเลยนะชื่อบ้านน่ะบ้านนั้นบ้านนี้บ้านเนี้ยนะบ้านวังน้ำเย็นบ้านทรายทองบ้านใช้นามสกุลตั้งเป็นชื่อบ้านก็มีนะบ้านอยู่เย็นบ้านคุ้มเงินบ้านคุ้มทองชื่อสำคัญชื่อบริษัทสำคัญชื่อมูลนิธิก็สำคัญ นะฮะกันจอมพลังช่วยสู้มันเหมือนกันสู้อยู่คนเดียว นะตามหลักฮวงจุ้ยสุดยอดค่ะสุดยอดไหมนี่พูดคนแรกนะช่วยช่วยช่วยกันจำด้วยนะ ว่าเป็นเครดิตเฮียเดนินนาคา นะครับตั้งไม่ยากละกายมูลนิธิกันจอมพลังเพิ่งตั้งมา สามสี่ เดือนนี้เอง ช่วยมาตั้งแต่ยุคนายกเบี้ยวช่วยอะไรต่ออะไรแก๊งน้ำไม่อาบช่วยช่วยมาเยอะแล้วตอนนั้นเข้าส่วนตัวแต่น่าจะมีกฎหมายคือเขาทำแบบ คือแบบทำด้วยใจอะนะพอเริ่มดังขึ้นมาแล้วเนี่ยก็น่าจะมีทีมกฎหมายไปทักว่าให้ทำมูลนิธิซะเดี๋ยวมันจะมีปัญหาและโอนเงินเข้าส่วนตัวเขาก็เพิ่งมาตั้งมูลนิธินี่เองก็จากกันชัยก็บอกว่าโอนไปล้านหนึ่งนะโอนเข้าส่วนตัว ใช่ไหมล่ะแล้วโอนอีกห้าแสนแล้วโอนเข้ามูลนิธิแล้วมูลนิธิเมื่อตั้งเมื่อกรกฎานี่เองจำวันที่ไม่ได้ แสดงว่าเพิ่งตั้งเองเนี่ยแสดงว่าอันใหม่ก็ตั้งได้ครับ เราจะสู้ไปด้วยกันถูก คนโอนก็ดูดีด้วยเฮ้ยกูโอนไปช่วยแล้วแสดงว่ากูเป็นเพื่อนกันมันคล้ายๆกับกลุ่มเพื่อนเสรีเคยมีไหมกลุ่มเพื่อนเสรีเตมีระเวทเขาจะเขียนว่ากลุ่มเพื่อนเสรีมีสติ๊กเกอร์ติดหน้ารถคราวนี้ทำสติ๊กเกอร์ขายแม่งด้วยเลย นะฮะ ทำสติ๊กเกอร์ขายแม่งเลยเขียนว่ามูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้นะมูลนิธิมันยาวไปแล้วภาษาอังกฤษอะไรแล้วก็เป็นตัวย่อ กูก็ไม่รู้เดี๋ยวดูก่อน นะฮะชื่อยาวนะครับ มูลนิธิภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไร ถ้าพรรคเขาเรียกปาร์ตี้ นะฮะ มูลนิธิภาษาอังกฤษเรียกอะไร Foundation บอกเออ Foundation Founder ใช้ตัวย่อตัว F เออตั้งก่อนแผ่นดินไหวแป๊บเดียวนั่นแหละนะเดือนกรกฎาคมเพราะฉะนั้นตั้งใหม่ได้พี่นงนุชแล้วเปลี่ยนชื่อเลยตั้งชื่อใหม่ มูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ นะครับ ก็เขียนเลยครับเพื่อนกันเพื่อนกันจอมพลังช่วยสู้ Foundation นะครับ ใช้ตัวย่อก็ได้ นะครับ นะฮะ เพื่อนกันก็ K นะครับ เค เอฟ เอฟ นะนะฮะ เค เอฟ เอฟ นะครับเหมือน เค เอฟ ซี เลยนะครับ K K K ตอง F นะสู้ก็คือ fighter ใช่ไหมเออ power ต้องมีตัว P ด้วยจอมพลังนะครับ K ก็คือกัน นะครับ เค พี ก็คือกันจอมพลัง เพื่อนกันก็คือ friend ก็คือ friend มันมาก่อนกันป่าวะ นะครับ F เอ่อ K F F อะไรนะครับ K K P F F โอ้ยาวชิบเป่งเลยนะครับ เฟี้ยวจริงค่ะ K ก็คือกัน เค พี คือกันจอมพลัง P คือ power นะครับ มันไม่ใช่สิ มันต้องทับศัพท์ จอมพลังก็คือ เค เจ เค เจ เค เจ เอฟ ก็คือกันจอมพลังเฟนอ่า เค เจ เอฟ นะ กันจอมพลังเฟน สู้คือ fighter ก็คือ F หนึ่งอีก F หนึ่ง เค เจ F กันจอมพลังเฟน F ที่สองก็คือสู้ F ที่สามคือ Foundation นะครับ K P F F F K P ตอง F อ่ะ โอ้เนี่ยยาวชิบเป่งเลยนะครับ แปลเป็นไทยคือมูลนิธิ กันจอมพลัง เอ่อมูลนิธิเพื่อนกันจอมพลังช่วยสู้ จบ เฟี้ยวจริงค่ะ รู้สึกดีครับ นะแล้วเอาตัวเองเป็นประธาน นะครับ และเซ็นมอบอำนาจให้รองประธานใครว่ารองประธานเซ็นเอกสารแทนประธานได้ กดตองหนึ่ง เซ็นมอบอำนาจไปเลย ไอ้คนที่เป็นประธานปัจจุบันเนี่ยให้มันเป็นรองประธานแล้วเราแล้วก็เป็นประธานไปนะครับ หรือจะไม่ยุบ มูลนิธิกันจอมพลังก็ได้ เออกัน Foundation Family อะไรประมาณนั้นน่ะนะครับ หรือจะไม่ยุบก็ได้ ตั้งใหม่มันอีกอันนึงเลย ก็ใช้แม่งสองมูลนิธิเป็นอะไรไปล่ะ ใครเห็นด้วย